Toyota Yaris Ativ ใช่ครับ Ativ ตัว Hybrid เปิดตัวมาแล้ว แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัว Ativ รุ่นธรรมดา และเป็นรุ่นเริ่มต้นด้วยนะ เป็นตัวสปอร์ต ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจอย่างไร ไปดูกัน เรื่องรูปทรงคงไม่ต้องเล่ากันเพิ่มเติมนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าเฉพาะส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยก็ได้นะครับ ขออนุญาตตรงนี้ นี่กระจังหน้ามีที่รีดลมนะ ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาดี กระจังหน้าตรงนี้ได้แค่เป็นพลาสติกนะ นี่ไฟหน้า อ่ะ เห็นไหมไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับ ล้อและยางเป็นล้อและยางขอบ สิบหก นิ้วนะ นี่ครับ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ด้านหน้าได้ดิสเบรก แต่ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะสำหรับตัวเริ่มต้นแบบนี้นะ นี่ แต่ถ้าเป็นตัวพรีเมียม ตัวรองท็อปและตัวท็อปจะได้ดิสเบรกนะครับ ส่วนตัวสปอร์ตเนี่ยจะได้ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ ก็คือเขามีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะครับ นี่ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ภายในของภายในทรังฝากระโปรงท้ายของ เอทีฟ เนี่ยถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากนะ เก็บของได้ แล้วก็ไม่มียางอะไหล่แล้ว แต่จะมีตัวชุดปะยางมาให้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ ให้เห็นรอบคันกันประมาณนี้ ก็ตัวนี้ขายดีสุดแล้วนะครับ เพราะอะไรง่ายๆครับ เพราะความเชื่อมั่นด้วยการบริการหลังการขายด้วยด้วยเครือข่ายและการดูแลที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ กับราคาค่าตัวประมาณ ห้าแสน กลางๆ อย่างนี้ แน่นอนมีส่วนลดพิเศษอยู่แล้วนะครับ ลองเข้าไปคุยดูนะครับ หัวใจของตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยสำหรับรถในพิกัดนี้นะครับ แรงบิดอาจจะน้อย แต่พละกำลังเยอะดียังไง ตอนที่ความเร็วสูงครับ มันจะไปดีตรงนั้น แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งอ่ะน้อยนะครับ โดยเฉพาะคู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda City นั่นเองครับ ในแง่ของการออกแบบภายใน <laughs> เอาออกแบบโครงสร้างตัวถังครับ ปั๊มยี่ห้อโตโยต้าแต่บอกไว้ก่อนตัวนี้เป็น ดี เอ็น จี เอ หรือพัฒนาโดย Daihatsu นั่นเองนะครับ ไม่ใช่โตโยต้าทำนะครับ Daihatsu ทำ เอาต่างกันยังไง โตโยต้ากับ Daihatsu ง่ายๆครับ Daihatsu เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถเล็กนะครับ เป็นบริษัทลูกของโตโยต้านั่นเองนะครับ เขาจะมีความเชี่ยวชาญในการพัฒนารถไซส์เล็ก แต่มันจะแตกต่างจากโตโยต้าตรงที่โตโยต้าจะใช้ ที เอ็น จี เอ ที เอ็น จี เอ ก็คือโตโยต้าก็ก็พูดกันตรงๆง่ายๆว่าใช้ทรัพยากรที่เยอะกว่า เมื่อเทียบกับไดฮัตสุ นะครับนี่ ก็คือง่ายๆว่าไดฮัตสุเนี่ยเขาก็จะลดต้นทุนมากกว่าโตโยต้านั่นเองนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อให้รถสามารถทำราคาต่ำได้นะครับ นี่ ส่วนคันนี้บอกไว้เลยว่าประกอบในประเทศไทยนะครับ นี่ หลักฐานชัดๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม ผมไม่ได้โม้นะ Design by Daihatsu in Japan Made in Thailand ก็อย่างที่บอกไปครับว่า คันนี้พัฒนาโดยทีมของ Daihatsu นะครับ นะ หลายจุดที่คุณเห็นว่าเอ๊ะทำไมชิ้นส่วนมันหายไปหรือว่ามันบางลงไม่ใช่บางลงขออภัย มันไม่มี ตรงเนี้ยพวกเนี้ย ก็คือหลักในการออกแบบครับเขาจะไปเสริมความแข็งแรงในส่วนของตัวแชสซีส่วนตัวโครงสร้างเนี่ยเขาจะลดในส่วนของตัวชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กเพื่อ ทำให้น้ำหนักเบาลงและเวลาที่เกิดการชนทางด้านหน้านะครับคนถ้าเกิดชนคนเนี่ยมันจะเจ็บน้อยลงนะครับอันนี้เป็นหลักในการออกแบบเป็นแนวคิดของเขานะครับก็ได้ประโยชน์ทั้งสองแบบเลยก็คือ หนึ่ง ต้นทุนลดลงนะครับสอง คนบาดเจ็บ น้อยลงนะครับซึ่งก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยในการผลิตรถเพื่อจำหน่ายนะครับ ภายในห้องโดยสารขออนุญาตเริ่มที่ด้านหลังครับ ตัวนี้เบาะผ้าล้วนๆเลยนะครับนี่ไซส์เนี่ยนั่งสบายนะ คนตัวสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่นั่งหัวไม่ติดนะครับไม่ต้องกังวลเลย ในเรื่องของความสบายในเรื่องของความกว้างขวางอันนี้เป็น B segment ก็จริงแต่ว่าไซส์เนี่ยไม่มีปัญหาเลยจะมีปัญหาก็เรื่องของเนี่ยครับ เนี่ยฮะ พวกคุณภาพของวัสดุ นี่นะครับลดราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพลาสติกเป็นพลาสติก มือเปิด เป็นพลาสติก ปุ่มเปิดปิดกระจกพลาสติกแบบพลาสติกเลย ตรงนี้ก็พลาสติกนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าเสียงปิดประตูอันนี้ยังดีอยู่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยพวงมาลัย ก็เป็น นี่นะ ไม่ใช่หนัง เป็น เรียกว่าอะไรเดียโพลิเมอร์เป็นจะเรียกจริงๆเราก็ต้องเรียกว่าพลาสติกเนาะ เนาะ แต่ว่ามีการทำให้มันมีความนุ่มมือนะครับนี่แต่ตรงนี้ยังเป็นหนังตรงนี้เป็นหนังเป็นที่วางแก้วอันนี้ดีไซน์ดีผมชอบและนี่ฮะ ตรงจุดนี้ก็เป็นพลาสติกหมดเลยมือเปิดเห็นไหมคือ รถยุคนี้ มองไปที่ชิ้นส่วนต่างๆเจอรถจีนเข้าไปเนี่ยโอ้โหเขาให้มาหลายอย่างดีเนี่ยน็อต คืออย่างที่ผมเรียนไว้ครับในแง่ของการลดต้นทุนนะครับ เนี่ยนะ พวกนี้มันก็ดูแบบดูงานเปลือยไปนิดนึง นะครับ ดียังมีเอ เอส อาร์ เอส Airbag ได้ Airbag คู่ระบบเสริมความปลอดภัยใส่มาเต็มนะ ตามมาตรฐานเลย นะครับได้ทั้ง Airbag คู่หน้าแล้วก็ Airbag ข้างนะครับนี่ส่วน ของ หน้าจออันนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตติดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ นี่ เหยียบเบรกกดปุ่ม start ตรงนี้อ่ะปุ่ม start นี่ยังดีนะ สวยงาม นี่มาดู หน้าปัด เป็นแบบจะว่าดิอนาล็อกแหละ แล้วก็จอเนี่ยไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็น รุ่นสูงกว่านี้นะครับ นะเขาก็จะได้หน้าจอที่เป็น ที เอฟ ที ตัวนี้เป็นจอขาวดำดูดิ นี่ระยะ อย่างคันนี้นะครับ โอ้เห็นตัวเลขค่าเฉลี่ยนะอัตราสิ้นเปลืองนะ นี่มาดีนะ เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังนะครับ นี่ คันนี้วิ่งมา สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแล้วนะครับ นี่เส้นทางที่ผมทดสอบมานะครับอ่า โอเค นี่ ก็ ธรรมดา ใช้คำว่าย้อนยุคได้เลยเลโทร ดูจอ จอก็แม่ แม่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็เอาเป็นว่าเท่าที่เห็นนี้คือใช้งานได้ใช้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุได้ แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะครับ จอแบบ ยัง เรียกว่าไม่ตาไม่ทันสมัยนะครับ แอร์อันนี้มาดี แอร์ดีได้แอร์ออโต้นะครับนี่ส่วนว่าคุณภาพของวัสดุตรงนี้นี่คือโอ้โหไม่มีอะไรเลยเป็นพลาสติกแบบจับแบบ พลาสติกหมดเลยครับเบาะก็เป็นเบาะแบบ ธรรมดาเลย เบาะผ้าล้วนๆครับ ไฟเป็นไฟเหลืองไม่มีช่องเก็บแว่นด้วยต้องเป็นตัวรุ่นสูงกว่านี้ถึงจะมีนะครับ นี่และไม่มีไฟมีกระจก อ่ะก็ยังดีแต่ถ้าเป็นฝั่งคุณผู้หญิงเนี่ย <laughs> ฝั่งคุณผู้หญิงนั่งไม่มีกระจกซะอย่างนั้นเออนะน่าผิดหวัง ส่วนตัวพวงมาลัยอย่างที่ผมบอกครับเป็นยูนิเทนอ่ะใช่ไหมใช่มั้งนะ เนี่ยคือจับก็ยังก็โอเคแหละแต่ถ้าเป็นเราเราซื้อรุ่นสูงกว่านี้ ได้ออปชันอะไรที่เพิ่มมากกว่านี้ครับ Quick Control ไม่มีนะครับ นี่มีแค่นี้ Drive นี่คือโหมดมีสองโหมดคือโหมด Power กับโหมด Normal โหมดปกติธรรมดานะครับ พวงมาลัยมีอยู่ประมาณนี้แค่นี้ในแง่ของการออกแบบดีไซน์ก็ถูกใจที่สุดก็มีตรงนี้ครับที่วางแก้ว นะครับ นี่แต่มีอยู่ฝั่งเดียวซะด้วยแอบ ไม่ให้ไม่ให้คนนั่งคนนั่งเนี่ยเป็นแบบนี้ นี่คนนั่งเป็นเป็นที่อย่างนี้ แม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบแบบตรงนั้นหมดแล้ว โล่งๆไม่มีอะไรมากมายตรงนี้เป็นที่เก็บของ แค่นี้ครับ เอาละ อ่ะพร้อมแล้วไป ทดลอง ขับกันครับ ไปทดลองขับกันครับ นี่ผมอยู่ที่ผาชนะไดครับ ขึ้นมาแล้วนะ อยู่ตอนขาขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าขับสนุกมาก พละกำลังของเขาเหลือเหลือ ใช้คำนี้ได้สบายๆเลย เครื่องแค่ หนึ่งจุดสอง แต่ขึ้นเนินขึ้นจังหวะเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ย สบายมาก เหลือๆเลยสำหรับการมาผาชนะได ตรงนี้เป็นจังหวะขาลงและกำลังกลับนะครับ เจอทางโค้งเนี่ย เฮ้ย ขับสนุกอะเป็นรถเล็กที่คล่องตัว นี่ คุณดูนะ เนี่ย แต่เบรก เบรกน้ำหนักพอดี นี่ จังหวะเร่งอาจจะมีเสียงอืดอาดอืดอาดบ้าง เป็นไปตามมาตรฐานนะ เพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เวลาที่เราเร่งแบบเร่งเครื่องสูงๆอ่ะ เสียงเครื่องจะมาก่อน แต่รถจะยังไม่พุ่งมากนะครับ แต่ถือว่าเป็นรถขับสนุกคันหนึ่งเลย นี่ ไปได้เรื่อยๆ ดู เนียนผมชอบช่วงล่างนะ จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ตอนออกตัวแล้ว ตั้งแต่ตอนเปิดตัวสิ ที่ขับมาตั้งแต่คราวนั้นก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นรถที่หนึ่งในรถที่ช่วงล่างดี ถ้าเทียบกับ City ตัว หนึ่งจุดสอง ลิตร ตัวที่เป็น Eco Car เหมือนกัน City อ่ะความเร็วสูงอ่ะเขาหนึบแน่นกว่านะครับ ตัว เอทีฟ เนี่ยถ้าความเร็วต้นๆเนี่ยจะออกนุ่มนวลกว่านะ ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นจุดที่
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ผมชอบสำหรับเจ้า ตัว เอทีฟ เครื่อง หนึ่งจุดสอง พวงมาลัยเซตมาไว้ค่อนข้างหนืดมือสักนิดหนึ่ง เหมาะกับคุณผู้ชายมากกว่าคุณผู้หญิง แต่ไม่ใช่คุณผู้หญิงขับไม่ได้นะ คุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับ คันเร่งเบา
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
นี่เข้าโค้งนี่แม่นยำดี นี่ แล้วก็ระยะฟรีมีว้าบ <laughs> ไปนี่ อ่า ชอบมากพวงมาลัยเนี่ย
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ความรู้สึก ดีงามมากนะครับ ชอบจริงๆ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่ handling ดีสำหรับรถเล็กนะ ในคลาสเล็กเนี่ย ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ในเรื่องของ handling โดยเฉพาะนี่ ยิ่งถ้าเจอทางแบบนี้นะ เนี่ย โค้งไปโคดมาอย่างนี้นะ โอ้โห ขับสนุกครับ เอาเป็นว่าผมชอบ City ที่ความเร็วสูง ชอบ เอทีฟ ที่ความเร็วปานกลางนะ นี่ ความเร็วต่ำนี่ทุกทุกคันดีอยู่แล้ว ทุกคันไม่ไม่ไม่มีปัญหาสำหรับอัตราเร่งถ้าเปรียบเทียบตอนขึ้นมาเนี่ย ถือว่าทันใจดีมากนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการพละกำลังขึ้นขึ้นเนินอย่างเงี้ย กดปุ๊บมาอาจรอนิดเดียว รอไม่เยอะนะครับ แต่ถือว่าเพียงพอ ส่วนทางเรียบทางปกติธรรมดาทั่วไป อันนี้ดีอยู่แล้ว สบายใจได้นะครับ นี่ ความเร็วสูงๆแน่นอนครับว่าจังหวะเร่งอะไรบางทีอาจจะยังไม่ทันใจเท่าไหร่ก็เครื่อง หนึ่งจุดสอง เนาะ แล้วที่สำคัญคืออัตราสิ้นเปลืองครับ แน่นอนว่าคุณซื้อรถเล็กก็หวังที่จะได้เรื่องของความประหยัด ซึ่งตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวผมจะรายงานตอนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตัวเลขที่เขาเคลมคือ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่คือตัวเลขเคลมเพราะว่าเป็นไปตามมาตรฐานของ Eco Car Phase สอง นะครับนี่ แต่จุดใหญ่ใจความของคนซื้อ เอทีฟ นะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ชอบเรื่องของ handling การขับขี่ บวกกับความเป็น Toyota คือ ขึ้นชื่อเรื่องของความทนทานความปลอดภัย การดูแลง่ายนะครับอันนี้สบายใจได้ในส่วนของการบริการหลังการขายก็แน่นอนครับ Toyota เขาก็ มีศูนย์บริการทั่วประเทศเยอะที่สุดในประเทศนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องของอะไหล่ยิ่งสบายใจได้ใหญ่เลยเพียบ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนวางใจมากที่สุดสำหรับตัว เอทีฟ รวมถึงยอดขายของ เอทีฟ เองก็ถือว่าครองอันดับหนึ่งอยู่ นะครับในหมวดรถเล็ก นะ ฟ้าบเนี่ย เหมือนมาขับรถแข่ง เป็นรถที่ใช้งานแบบชีวิตประจำวันก็ได้หรือจะใช้งานแบบสนุกสนานก็ได้นะครับตอบโจทย์ตรงจุดนี้ได้ว้าย เลย เข้ามาแรงเกินไปนิดนึงเบรกกระทันหันเอาอยู่ท้ายไม่ปัด นะอ่ะ นี่ได้ยินเสียงใช่ไหมอันนี้คือเสียงของตัวเครื่องยนต์เวลาที่เรากดคันเร่งหนักๆนะครับ นี่ลุยน้ำ นะ ก็ การเกาะถนนถือว่าทรงตัวดีครับแต่แน่นอนว่า ดี ในที่นี้ไม่ได้ดีกว่ารถใหญ่ดีในระดับที่ประทับใจได้เอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับ โคโรล่า แน่นอน ว่าโคโรล่า หนึบแน่นกว่านะครับเอาติดอะพวกเอาติดอะอืม แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะในมุมของการเป็นรถเล็ก ถือว่าทำได้ดีถ้าเปรียบเทียบกับรถเล็กด้วยกันตัวนี้อยู่ในลำดับต้นๆเลยสำหรับช่วงล่างแล้วก็การยึดเกาะถนนนะครับ ไปกันต่อเบรกนี่ ดูนี่อันนี้เป็นการลงเขาเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยได้ยินเสียง ของเครื่องยนต์มากนัก บอกไว้เลยว่าเบรกเอาอยู่น้ำหนักดีพอดีพอดีเลยถือ ถือว่าถ้าเป็น คุณผู้หญิงอ่ะ สบายใจบอกเลยน้ำหนักเบรกแบบนี้นะครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องใช้แรงกดเยอะ แล้วก็แต่ถ้ากดหนักปุ๊บจะหัวทิ่มนะแต่ว่าเลียเบรกธรรมดากลางๆอย่างเงี้ย แบบปกติธรรมดาทั่วไปนี่เอาอยู่เลยจะเบรกได้เนียนเลยครับ และเห็นการบังคับควบคุมพวงมาลัยของผมใช่ไหมครับ เนาะ เนี่ยเจอทางคดเคี้ยวโค้งๆแบบนี้สนุกมากครับดู เนี่ยมันเข้าได้แบบแม่นยำเลยอะ คือความรู้สึกของเราเวลาที่ขับรถอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราบังคับควบคุมพวงมาลัยเนี่ย พอมันได้ดังใจแบบเนี้ย มันก็สนุกไง เนี่ยเรารู้สึกเลยว่า เออ เราหักแค่นี้ รถมีอาการประมาณนี้แบบเนี่ย อ่ะ เนียนเห็นไหม คันเร่งใส่ให้พอดีกับโค้ง รถพอดีเลย เนี่ย สนุกบอกเลยว่าตอบโจทย์ครับ สำหรับตัว เอทีฟ อันนี้ตัวธรรมดานะ ยังไม่ใช่ตัวไฮบริดนะ ไฮบริดออกมาแล้ว ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสลองเนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ โอ้เบรก แต่อะไรที่ไม่ชอบแน่นอนครับ การป้องกันเสียงจากภายนอก กระหึ่มทั้งคันนะครับ กระหึ่มในที่นี้นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงเพลงนะ เสียง เสียงรอบด้าน เสียงจากยางบนถนนบ้าง เสียงจากรถคันข้างๆอะไรเงี้ยครับ มาครบ โทษนะครับ อ่า ส่วนเสียงแตรเนี่ย น่ารัก น่ารักเกิน นะ โอ้โห บีบแต่เราได้ยินมากกว่าคนข้างนอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาแบบนี้ โอ้ คือเรื่องเดียวที่ที่ติไว้คือเรื่องของการเก็บเสียงนะครับ นอกนั้นก็สบายสบาย ชอบฟีลลิ่งขับนะ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยครับ หน้าจอ บอกเลยนะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะ เพียงแต่ว่าจอมันดูแบบดูง่อยไปนิดนึงนะ ต้องขออภัยจริงๆ จอแบบคือถ้าเทียบกับรถยุคยุคนี้รถยุคนี้จอมันต้องแบบอลังแล้วคมชัดใหญ่สวยงามแล้ว อันนี้จอยังดูแบบ หายใจลึกอะแบบเสียดายอะเสียใจเสียใจสำหรับจอนะ โอ้โห นี่อ่ะโอ้แล้วมีอะไรที่น่าห่วงอีก ที่น่าห่วง จริงๆก็คงเป็นเรื่องของคุณภาพของวัสดุ หลายชิ้นดี หลายชิ้นไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ นี่ ออปชันต่างๆ อะไรที่ใส่เข้ามาเนี่ย ก็ยังขาดเนี่ย อย่างเงี้ย cruise control ไม่มีนะ ขาดไปได้ยังไง อ่ะ ตัวของ wireless charger ช่องเสียบ ยู เอส บี ของต่างๆที่แบบเอามาไว้ให้เราใช้งานเนี่ย มันหายไปเยอะนะครับ ในรถยุคนี้มันควรจะมีดีที่การออกแบบเนี่ย ปุ่มอยู่ตรงนี้นี่ดีงามมาก เกียร์อยู่อย่างนี้ ช่องแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยอย่างเงี้ยดี คือหลายๆสิ่งที่ใส่เข้ามาให้เนี่ย คือดีงามมากๆนะครับ ขาดแค่ออปชันที่ควรจะมี แล้วมันไม่มี รวมถึงเนี่ยฮะ มันควรมีไฟได้แล้ว นะ เนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ย ของผู้หญิงอ่ะต้องมีป่ะกระจกอ่ะต้องมี ไปไหนแต่มันมีให้ฝั่งผู้ชาย เออ อย่างเงี้ย คือรู้เลยว่าแบบ นะ มันแบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันรู้สึกว่ามันควรจะต้องมีนะ สำหรับรถยุคนี้ นะครับ คุณทำมาดีขนาดนี้แล้วอีก มันเหมือนกับแบบ จะให้จะให้เต็มคะแนนเต็มสิบอ่ะ ก็ต้องต้องมาโดนหักอยู่ อะไรประมาณนี้นะ เออ เสียดาย เสียดาย เสียดายแค่นั้นนะครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวพอมีตัว อื่นที่เป็นไม่ใช่ตัวอื่น โฉมไม่ได้เชนปรับโฉมมาแล้วเนี่ย ก็น่าจะใส่เพิ่มมาเต็มๆเนาะ เออ สำหรับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองครับ จากการขับขี่มาทั้งหมดประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่ากิโลเมตรเนี่ยครับ ขี่ขึ้นเขาเนี่ยนะ มีขึ้นเขาลงเขานะ ไปผาชนะไดมาแล้วจบสุดท้ายที่ผาแต้มตรงนี้นะครับ คือจากตัวเมืองอุบล นะ วิ่งมาจนถึง ผาชนะไดเนี่ย อัตราสิ้นเปลือง สิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร คือการขับขี่เนี่ย ขับขี่เหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปครับ มีเร็ว มีช้า ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ มีนะครับ วิ่ง ร้อยหนึ่ง มี แปดสิบ เก้าสิบ ในเมืองมี เป็นค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับ คือตัวเลขเนี้ย ผมว่า สมเหตุสมผลสำหรับผมแล้วนะ จากสไตล์การขับ มีทั้งจังหวะเร่ง มีทั้งจังหวะแซง มีจังหวะชะลอตัวนะครับ ขึ้นเขาลงเขามาครบ แล้วก็ ขับบนถนนที่แบบ คดเคี้ยวด้วย บางช่วงบางตอนที่เจอฝนตกหนักๆด้วย บอกเลยว่าขับสนุก คือ ตัวเลขแบบนี้ถามว่าแฮปปี้ไหมพอใจไหมกับราคาน้ำมัน ที่ณเวลานี้อยู่ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ก็เท่ากับเหลือกิโลเมตรละบาทนิดๆ บาท บาทกว่าๆ สักประมาณบาทห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าก็สมเหตุสมผล พอรับได้กันเนาะ กล่าวโดยสรุป จุดที่ชอบที่สุดคือ handling คือการบังคับควบคุมของตัวรถภาพรวมของตัวรถทั้งหมดอ่ะเป็นรถที่ขับแล้วสนุก ชอบมีความสุขอัตราสิ้นเปลือง ประทับใจทำได้ประมาณนี้ ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบคือคุณภาพของวัสดุหลายๆชิ้นหลายๆส่วนที่ให้มา แล้วก็ของที่ควรจะให้ยังให้มาไม่ครบยังดีที่ได้พวก ออปชันเสริมความปลอดภัยมาครบๆประมาณนั้นนะครับ ก็ คร่าวๆ อยู่ที่ว่าคือพอมองถึงค่าตัวเนี่ยครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ย มีส่วนลดพิเศษก็ว่ากันไปอาจจะอยู่แถวๆห้าแสนอะไรอย่างงี้ก็โอเคนะ กับราคาประมาณนี้ซึ่งจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ย้ำมาโดยตลอดคือเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของการบริการหลังการขายที่โตโยต้าจัดให้มาอย่าง ครบถ้วนที่สุดแล้วเชื่อมั่นได้มากที่สุดแล้วในบรรดาแบรนด์ทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับกันเพราะว่าในแง่ของเครือข่ายผู้แทนจำหน่ายเนี่ยสี่ร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศครอบคลุมทั้งหมดนะครับเครือข่ายอะไหล่ซัพพลายเออร์ต่างๆครบถ้วนทั้งหมดนะก็นี่คือจุดเด่นที่สุดในเรื่องของความไว้วางใจ ในการเลือกซื้อ คบหากับรถหนึ่งคันที่คุณจะเชื่อใจได้ นั่นคือจุดเด่นที่สุดแต่จุดด้อยก็อย่างที่บอกไปครับออปชันฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาตัดไปเยอะนะครับ กับราคาค่าตัวเมื่อไปเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วเนี่ยคู่แข่งในตลาดหลายบางแบรนด์น่ะ ให้มาล้นจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า พอเป็นเมอร์ เดี๋ยวรอดูว่าพอเป็นเวอร์ชั่นที่ minor change แล้วเนี่ย จะใส่อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างแล้วจะลดราคาลงไปขนาดไหนอ้าวทำไมผมพูดแบบนี้ก็ง่ายๆครับว่าในตลาดณเวลานี้ เราได้เห็นปรากฏการณ์ใหม่ๆกันมาแล้วกับ Toyota กับการเปิดตัวรถรุ่นที่เป็น minor change ก็จริงแต่ว่าราคาลดลงด้วยนะครับซึ่งผมก็เดานะเดาเอาว่า เอทีฟ ก็น่าจะอยู่แบบเดียวกันเลยคอนเซปต์เดียวกัน อย่างตอนนี้ยอดขายอาจจะยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ นะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่มีผู้ท้าชิงเข้ามาเยอะๆขึ้นเนี่ย โตโยต้าก็อยู่นิ่งไม่ได้นะครับในแง่ของกลยุทธ์ทางการขายเพื่อรักษาระดับยอดขายเอาไว้ คือคู่แข่งขายถูกมากๆโดนดึงยอดไปเยอะแน่นอน เขายอมไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็ต้อง ทำราคาสู้เพื่อให้มันสมเหตุสมผลนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอย่าง คิดง่ายๆตัวที่เป็น ไฮบริดออกมาล่าสุดก็อยู่ในราคาที่ อ่ะจับต้องได้มากขึ้นเพราะเมื่อเทียบกับตัวรุ่นเครื่องยนต์ปกติธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นพอเป็นรุ่นเครื่องยนต์เนี่ย มันจะต้อง มีช่องว่างราคาที่ต่ำกว่าไฮบริดสักเล็กน้อย นะครับมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แน่นอนฟังประโยคทิ้งท้ายของผมแล้วเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าอ้าวงี้ซื้อก่อนก็อาจจะซื้อได้ของแพงไม่ใช่นะครับ ซื้อตอนนี้มันจะมีโปรโมชั่นพิเศษอัดไว้อยู่ซ่อนอยู่ ลองดูลองคุยกับผู้แทนจำหน่ายดูนะครับ คือเราบอกตรงๆเป๊ะๆมากไม่ได้นะครับโดยเฉพาะช่วงเวลาที่อายุโมเดลมันใกล้จะมีการขยับ ปรับนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ลองดูลองดูลองดู นะครับ และสุดท้ายครับ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเมื่อตะกี้นี้ สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร กับ น้ำมันที่เติมไปประมาณ ยี่สิบสาม ลิตร สิบเก้าจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรจริงๆด้วยนะครับ ก็ถ้าคำนวณเป็นบาทต่อกิโลเมตรครับ ก็อยู่ประมาณกิโลเมตรละบาทปลายๆ ประมาณบาท เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ครับ สำหรับการใช้งานเจ้า เอทีฟ ในการเดินทางคราวนี้ครับ